ค่ะ Beauty Maxi นะคะ วันนี้เราก็จะมารู้จักกับโอปป้าอีกอยลืมเบอร์เว้ย
아, 코다리 강정.
เออโคดารีจำได้ละโคดารีกองจองโคดารีนะคะ ปลานี้มันชื่อโคดารี เป็นปลานะคะ แต่ว่าไม่มีรสชาตินะคะ ปลาตัวนี้ต้องไปชุบแป้งทอดแล้วก็ไปคลุกกับไอตัวซอส ซอสคล้ายๆพริกไอพริกอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบิวจะโชว์ให้ดูนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูพริกกัน เดี๋ยวเราก็จะมาคลุกกับน้ำพริกตัวนี้นะคะ น้ำพริกตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรา มันก็จะอร่อยค่ะ คล้ายกับปลาทับทิมราดซอส เออ ประมาณนั้นอะทุกคนยุ่งค่ะ ยุ่งมากเลย ตอนนี้ยุ่งมากเลยนะคะ ตอนนี้ แต่เราจะพาไปดูปลาก่อนนะคะ <laughs> ค่ะ เราก็ไปชุบแป้งนะคะ ชุบแป้งแล้วก็มาทอดอย่างนี้นะคะ โอป้า สวัสดีครับ โอป้าสวัสดีครับวันนี้
สวัสดีครับ
ครับ
캅
ค่ะ นี่ ค่ะนี่
캅
อันว่าแฮอันจัว여 기
캅 나, 남자 캅, 여 자 카.
턱 끝에 여자 예 턱끝에 여자 안녕하세요 시장님 <laughs> ขยันมากเลยนะคะคนนี้ นี่นะคะ นี่พ่อของเรา นี่นะคะ แต่ถ้าไปคลุกกับไอตัวน้ำซอสมันจะอร่อยมากกว่านี้นะคะ แต่ตอนตอนนี้ไม่มีรสชาติ
유, 유, 유.
อีกก็ชิงกวอชิงกวออืมซอสซอสคาทิซอสซื้อมาติสเ
아, 지금도 맛있어.
아 지금 싱거워
양념했어.
예 이 사 람 은 우 리
그 만 빨리 버리지 뭐. 어,
한 번 더 우리 사람은
아빠,
우리 우 리 식당 아빠요.
빠.
예, <laughs> 감사합니다. แล้วเจอกันใหม่นะคะ ถ้าใครชอบบิวก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้บิวด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามให้บิวด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้บิวด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะเอาคลิปไอตัว เดี๋ยวเราเดี๋ยวบิวจะฝากท้ายคลิปไว้ให้นะคะ กับราดซอสค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ ตอนนี้ยุ่งอยู่ค่ะ บ๊ายบาย โอเค คาดาริโคดาริ
코다리.
โคดาริ
으
เอาไม่ไม่ again <laughs> 한 번 더
디스크, 디스크.
หอมมากแล้วนะคะตอนนี้ค่ะหอมมากเลย มาชิเนมเช จริงๆเสร็จแล้วนะคะ พ่อครัวคนนี้ปรุงเองนะคะแล้วก็เขาใส่ซีอิ๊วซีอิ๊วขาวก็เลยประมาณนี้แต่ถ้าเขาใส่น้ำซอสเนี่ยก็จะอีกสีหนึ่งนะคะสีแดง
코다리 강정.
โกดารีกังจอง
고다리 아니고 코다리.
โคดารีโคดารี
음, 강정.
คำจองโอ้ยโอปลาหิมะนะ